ก็สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Masamuri Gaming กันอีกแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม kurtzpel ก็เป็นอีกหนึ่งเกมเก็บเวลที่เรียกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าน่าเล่นนะผมอีกหนึ่งเกมตอนที่มันเปิดใหม่ๆ รู้สึกว่าเป็นกระแสอยู่พักนึงครับผมก่อนที่จะซาซาไป เกมนี้เนี่ยผมเลยว่าผมชอบเล่นมากครับผมกับเพื่อนๆในสมัยก่อน ด้วยระบบการแต่งตัวค่อนข้างจะละเอียดนะ <laughs> ผมเป็นคนชอบแต่งตัวละครไง แล้วก็เรียกได้ว่าคลาสต่างๆ ก็มีให้เลือกเล่นมากมายผมเนี่ย อย่างเช่นเนี้ยโห มีหลายคลาสให้ปลดล็อกเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ให้ดูเลย มีธนู มีหมัด มีจอมเวท ดาบคู่ ค้อน เรียกได้ว่ามีหลากหลายอาชีพให้เลือกเล่นนะครับผมและเกมนี้เนี่ยเรียกว่า combo เนี่ยมันมากครับผม combo ในการต่อสู้ เอฟเฟกต์ skill ในการสู้กับบอสก็เรียกว่าสวยงามอลังการตานะครับ หมวด PVP ก็เรียกว่ามันมากๆครับผมในสมัยนั้น มีทั้งหมวดเล่นเดี่ยวและเล่นคู่ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยตอนที่ผมช่วงติดนะเล่น PVP เนี่ยติดงอมแงมเลยผม เพราะว่ามันค่อนข้างจะ combo สนุกเนาะ เอาละเดี๋ยวผม จะพาไปดูว่าตัวเกมปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมไป
I should get going now.
นี่ครับท่านผู้ชมผมจะได้ดูหมวดการเล่น ใครที่ ยัง combo ไม่เป็นเนี่ยก็สามารถไปที่ลานฝึกซ้อมได้นะครับ มันจะมีโหมดฝึกสอนอยู่ แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีแบบอันนี้น่าจะเป็น PVP 1v1 4v4 2v2 นะครับ มันก็มี
I should get going now.
ให้เล่นเนี่ยแบบ Deathmatch ก็มีเห็นไหม ก็นี่เป็นภารกิจ การต่อสู้ มีทัวร์นาเมนต์ด้วยนะ นี่ <laughs> แต่ผมคงจะไม่เล่นนะเพราะว่าเราก็เพิ่งกลับมาเล่นเนาะก็คงจะจำ combo กันไม่ได้หรอก ตอนนี้เนี่ยผมก็จะพาไปเล่นหมวด dungeon นะผมเป็นหมวดที่เรียกว่าน่าจะเป็นหมวดลงดันของเกมนี้เลย มา มันก็จะมี drop ของให้ตามนี้ครับผมเห็นไหมพวกชุดพวกอุปกรณ์ต่างๆ เอาละท่านผู้ชมเราไปเล่นกันดีกว่าไป เล่นคนเดียวนะครับผม ไม่ต้องรอคนอื่น <laughs> คิดว่าคนน่าจะน้อยแล้วครับ เพราะว่าเกมมันเงียบไปแล้วอะ แต่จะให้ดูนะเผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากจะมาเล่นดู ผมว่าตัวเกมเนี่ยกราฟิกอะไรยังพอใช้ได้นะ
I'm ready.
ระบบการเล่นก็สวยดูดิเห็นไหมกราฟิกสวยอะ เสียดายเหมือนกันนะถ้าเกมมันต้องปิดไป เดี๋ยวเพิ่งมาเล่น โจมตียังไงนะ โอเคกดเมาส์ combo ก็ลืมแล้วด้วยนะฟันมุมเมา มา ออกไป โอ้ย ผิด กด skill ผิดด้าน ulti ยังไม่เต็ม
<laughs>
อ๋อนี่ไง ลืมแล้วแหละ นี่ถึงว่าแล้วผม คอมโบที่ผมลืมไปเยอะนะ กดค้างไงต่อ เฮ้ยลืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันกดค้างแล้วก็ นี่ไงปุ๊บ กระโดดฟัน ไงล่ะ ยังพอจำได้อยู่ยังพอจำได้อยู่ จบแล้ว เหมือนเขาจะรีด่านใหม่ได้ไหมผมรู้สึกว่าผมเคยเล่นด่านนี้ไปแล้วนะ ใช่ปะ น่าใช่แหละ เอาละครับท่านผู้ชมก็ ผมจะ มา แนะเรื่องอาชีพผมก็คือเกมนี้เนี่ยเราสามารถใส่ได้2อาชีพนะครับผมในตัวละครเดียววิธีเปลี่ยนอาวุธเป็นอาชีพอื่นก็คือกดแท็บครับผมเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมก็กลายเป็นดาบโล่แล้วเป็นแท้งละ กลางโล่กันได้ ประมาณนี้ เอาละลุยกันโลด นี่อุ้ยกันไม่ทัน มันแทงนะจ๊ะนี่พุ่งชนพุ่งชน ไงล่ะมา skill นี่ไงล่ะปึ๊บปึ๊บ เป็นกล้ามว้ายเรียบร้อย มา เอามาเลย ชนแม่ง ไถครับผม มาเป็นแท้งไถ นี่โอ้โหไง บอกเลยเกมสนุกเลยนะ โอ้ท่านผู้ชมชอบเล่นเกมในเก็บเวลน่าจะชอบนะ นี่ การก่อนเอาโล เต็ม นี่รู้สึกว่าเมื่อกี้ถ้าชาร์จแล้วมันจะสามารถทำอะไรบางอย่างได้นะแต่ผมไม่รู้เอ้ยเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะก็คือเกมเนี้ยเวลาเราฆ่าสเต็งมาหมดอะเวลาเรา อ๋อกดค้างปุ๊บแล้วกด อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เกมนี้มันมีภาษาไทยนะโชคดีที่มันทำให้เราอ่านโอ้ยเหนื่อยละ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ฟัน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  ปะ skill นี่ อันตีไป โห ใช้ได้เลยเนี่ยเอาเหนื่อยแล้ว <laughs> บอกเลยว่าการเหนื่อยมากๆในโหมด PVP เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่า อันตรายมากนะเพราะว่าจะโดนเขา combo จะตายได้ หมอวัด มา เป็นแท้งนี่แหละ กลางวัวก่อน เต็มปุ๊บฟัน ไถ อติมาแล้วอติมาแล้วโอ้ย จบ โอ้ไม่ตายนึกว่าตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย กัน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  กด นี่ ตะโกน ปุ๊บลบลบลบรอไม่ทัน โอ้โห ดีเป็นแทงเลือดเยอะ นี่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้ไม่ได้ไม่พอ จะตายเอา พอเปลี่ยนเวลาคู่ดีกว่า <laughs> จะตายเอา นี่ เรียบร้อย แทงผมอาวุธมันไม่แรง <laughs> เล่นดาบคู่ดีกว่า โอเค โอ้เราได้ดาบคู่สีฟ้ามา รู้สึกว่าผมใส่สีเทาอยู่นะถ้าจำผิด อย่างไงท่านผู้ชมหัวเกมยังสนุกอยู่นะน่าเล่นอยู่ ถ้าจะไม่ผิดนี่ท่านผู้ชม ไปที่อุปกรณ์ เห็นไหมตอนนี้ผมใส่ดาบเป็นดาบสีฟ้านะ ดาบฟ้าแล้วก็ ไอ้อาวุธที่เป็นดาบโล่ผมยังเป็น สีเทาเลยนี่เปลี่ยน เอ้ยไม่เปลี่ยน นี่ โอเค นี่ก็เป็นเกรดสีฟ้าแล้วอ๋อมีสีม่วงนี่เปลี่ยนสีม่วงดีกว่า แต่ผมไม่มีดาบคู่สีม่วงอ่ะเสียดายจัง นี่ก็เป็นคอสตูมที่เราใส่พรางชุดนะอันนี้ผมซื้อไว้นานแล้วแหละ <laughs> โอเคไป
I should get going now.
เนี่ยผู้ชมเป็นเนื้อเรื่อง มีซับไทยด้วยนะโห คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างผมนี่อูสบายเลยเสียเรื่องได้สบายสบาย นะฮะ เราเจนเฟอร์ได้สำรวจและพบวงแหวนอัญเชิญในหินแมกมา โอ้มังกรอย่าว่าสู้กับมังกรนะ ไอ้สู้กับมังกรก็แจ๋ว จะได้เห็นให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าสู้บอสเนี่ยมันสนุกขนาดไหนของเกมนี้ จบ cutscene ไปแล้วจบ cutscene ได้จริงด้วย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเกมนี้ สำหรับใครที่คิดว่าเล่นไม่ไหวเนี่ยสามารถเนี่ยกดหาห้องได้ ไม่รู้จะเจอไหมนะนี่ผมลองหาให้ดูนะ ถ้าเจอก็ จะเล่นก่อนสักตาถ้าเกิดมันช้าไปก็อาจจะตัดจบไปเลยนะ เดี๋ยวจะลองหาดูนะ หาห้องมาสักพักใจแล้วก็ <laughs> เหมือนจะไม่เจอคน คิดว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าคนเล่นน้อยหรือว่าอาจจะ ผู้เล่นเขาอาจจะไปอยู่ในเรียกว่าด่านที่สูงกว่านี้แล้วก็อาจจะเป็นได้นะ ก็ ยังไงครับผมเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเกมนี้ครับผม สามารถโหลดได้ใน Steam นะครับ มีให้โหลดฟรีกันหน้า Steam สามารถลองมาโหลดได้กันได้นะครับผมเกมเนี่ยผมก็คิดว่า ไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่าเล่นสนุกอยู่นะ กราฟิกก็ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียว เอาละสำหรับ ผม
I should get going now.
วันนี้ Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ